สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะจ๊ะ เก็บมาแล้วแหละ ตามท่องตามทางมาแล้วหน่อย ขับรถตามทางมา ก็เก็บตามทางมาเห็นมันสวยไงทีแรกว่าจะยังไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ทีนี้ มันสวย เราอยากให้ทุกคนเห็น มาสองคนจ้ะ เก็บตามทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตลาดนัดก็จะถ่ายให้ดูก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายทุกคน มันขายดีเนาะ แล้วอย่างหนึ่งแบบ มันก็ไม่มีเวลาได้เรียบเรียงเนาะ <laughs> คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยได้ตอบนะปีนี้น่ะ ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ ไม่ได้ตอบเลย อืม ป่าชื้น เราเข้ามาป่าตลาดนัดก่อนนะ มาถึงข้างในป่าแล้ว แตกบ้างก็ช่างมันนะคะ นี่ ก็จะเห็นดอก ใหญ่ๆบ้างเล็กบ้าง วันนี้เอาถุงมาแยกด้วยนะ เราคิดว่าเราน่าจะเจอเห็ดขอนสนบ้างนะ โอ้ยดูสิ <laughs> บานหมดเลย บานหมดเลยเห็ดขอนสนเรา ไม่ได้ไอ้นี่หรอกเก็บไปทั่วแหละ เจอตรงไหนก็เก็บ มันหัก ใส่รวมกันแล้วมันหัก นี่ทุกคนดูดิ เห็ดขอน เห็ดขอนสนนะมันมีแต่บานๆทุกคน เราก็เลยต้องซ้อนใส่เอาแต่ที่มันตุมๆอ่ะ อืม ไอ้ที่บานๆนี่ กอหนึ่งนี่ได้เป็นครึ่งตะกร้าเลยนะ <laughs> ของปี ของปีอื่นใช่ไหม ของปีอื่นใช่ไหม คลิปปีอื่นใช่ไหม เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ มันก็ใกล้สิบานแล้วล่ะ <laughs> เห็นบ่ แต่ว่ามันก็ยังงามอยู่ ผู้เอาบานๆก็ยังเก็บเนาะ อืม ผู้เป็นยังดอก มันบานๆกะ มันก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันก็ต้องเอาไปแบบว่าไปเฮ็ดดีๆ เอาไปต้มโดนๆจังซี่ไง ข่อยก็บ่แม่นคนมันเนาะ ข่อยคนค้าน <laughs> อันนี้ก็ตุมๆนี่ก็ไปต้มตั้งว่ายี่สิบสามสิบนาทีพุ่นเด้อ อืม นี่นะ สิเอากลับไทย บ่รู้ปีนี้สิได้เห็ดดำบ่ก็เลยหาเห็ดอย่างอื่นเอาไปให้แทน เอาไปฝาก จ้ะ นี่ นี่ ปาดพี่น้อง <laughs> ปาดอีกแล้วข่อย โอ้ย โอ้ยเลาะๆเคียงๆเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย สัตว์ป่ามันก็มากินเห็ด อืม มันก็มากิน เห็นบ่นี่ ฮอยเขากิน พูดล่ะ ยำกรอบๆแกบๆไปเลย พูดล่ะ คนก็กินสัตว์ก็กินเนาะญาติกัน <laughs> ญาติกันพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่ บานเมิดเลย พูดล่ะ เห็ดขอนแหม เออแม่นอยู่ขันมาสองมือก่อนนี่ โอ้ย เอาออกบ่บาดบ่ไหวกันดอกพี่น้อง อีหลีเด้ พูดล่ะโอ้ย ป๊าด เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มาเล็มเอาเล็มเอาดอกตูมแหม ญาติกัน โอ้ย หมูป่าสายฝน อันนี้มันหมวกมันดำ หมวกหมวกมันดำอันนี้แม่ มันเถ่าละ พูดน่ะเบิ่งแม่ นี่ อืม ก้านมันแหละอร่อย คลิปอีก เก็บ เก็บเห็ดขอน เพลิน คลิปก็จะไม่เก็บ ทุกคนรู้ไหม มีทุกตอเลยจริงๆนะ แต่มันบาน โอ้ย ไอเราก็ไม่ได้มา มัวแต่อ้อยอิง โอ้ ถ้ามาสามวันที่แล้วนะทุกคนเชื่อไหมว่าหาบออกอ่ะ อืม คอยเหลือใจเฮ็ดบานทิ้งไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ไหมพี่น้อง โอ้ย ขาอวบๆอันๆ <laughs> เหลือใจ เอ้ย เพิ่นเหลือใจ เหลือใจเฮ็ดบ้านถิ่ม อันนี้น้อยอยู่ ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อ <laughs> เบิ่งเนี่ย โอ้ย อืม นี่เบิ่งแน่พี่น้องโอ้ย ขาเบิ่งขา พี่อ้วน เจ้าจะมากิน เอาแบ่งกันมาทางนี้เอานอนกินอยู่นี่เด้อ เห็ดขอนสนเจ้ากับมาญาติข่อยเนาะหรือว่าข่อยไปญาติเจ้ากับบ่รู้ <laughs> นี่นะเบิ่งแน่พี่น้อง ปาดโถ เห็ดขอนจังใด มางามโพดโพแท้ เห็นบ่นี่ ป่านเห็ดผึ่งเอาโลด เรามาเก็บเห็ดเหลืองไม่ใช่เหรอ ปล่อยให้เห็ดบานทิ้งนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อย เสียดายคักแท้ เบิ่งแน่เนี่ยบานหมดเลย เสียดายนี่ โอ้ย ป้าพี่น้องเบิ่งแน่ พูดล่ะ บืด เบิ่งต่อนี่แน่ พี่น้องเอ้ยข่อย เหลือใจแฮง อืม นี่ ปาดโถ ดึงมาเป็นปุ่มเลยนะ คุณ วางไว้ที่โต เดี๋ยวเราจะเอามีดตัดขาที่หลัง นู่นนะ ทุกคนดูสิ ข้าจะเก็บเห็ดอันขอนสนเห็ดเหลืองก็เลยบ่ได้เบิ่ง <laughs> เห็ดเหลืองก็พอมีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่หลาย มันอัน ใกล้สิหมดฤดูกาลแล้วเนาะ เห็ดเหลือง ทุกคนดูดิ <laughs> ตลกมากเลยนะ เห็ดขอนสนดู ใช่ทั้งหมดเลยนั่นน่ะ ที่เป็นดอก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 นู่นน่ะ นะ ที่เกิดนู่นน่ะ เห็ดขอนสนเด้อนี่ <laughs> มันมีต้นไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง กองกองกองอยู่ตรงนี้ไง อืม มันก็เลยเกิด ป๊าด เบิ่งนี่ อืม นึกว่าสองดอก ดอกเดียวตัวนี้ เลอ เลิศค่ะ อือ อุ้ย เลือกเอาเนาะ อันนี้มันบาน ไม่เอา เออ เห็นแบบว่าเป็นตอๆเราก็นึกว่าแบบว่าเออ เหลือไว้ให้เราเก็บสัก หน่อย บานหมดเลย โอ้นะ อันที่ตุ่มๆก็สวยสวยเนาะ เอาเท่าที่ได้แหละ เดี๋ยวยังมีป่าที่จะต้องเดินไปอีก กว้างอยู่เหมือนกัน เอาเห็ดเหลือง ดู ขาขาวเหมือนเห็ดผึ้งเลยนะทุกคนเนาะ เห็ดเหลืองดอกนี้ ดูนะเห็นไหมทุกคน อืมเนาะ ดูขามันเถอะดูนะ สะออนไหล ทุกคนดูสิ บานอ้อมขอนเลยเป็นดอกใหญ่ด้วยนะ อืมเสียดายคักเนาะ อันนี้ได้อยู่ พุ่นน่ะเห็นบ่ อยู่ใต้มอดพุ่น พูน ใส่เห็นเหลืองๆนี่เด้นี่เด้นี่เด้ พุ่น ใส่อีกนี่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  นี่นะ นี่ ดูขาสิ ยังกับเห็ดผึ้งเลยเนี่ยเห็นไหม ดอกนี้มัน แก่แล้วล่ะ โอ้ยใครจะเก่งมั่งเนาะดู ว่าใครจะเก่ง เห็นไหมเนี่ย ดูสิ เฮ้ยตาลาย เห็ดขอนน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยนะเนี่ยล้วนๆเลย ดูที่เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้วไงทุกคน เขาบอกว่ามัน ดอกบานๆน่ะเขาไม่ให้กิน เขาบอกว่ามันสะสมสารพิษ อืมแต่ก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าสปอร์มันออกไงเขาก็เลยให้กินแต่ดอกตูมๆต้มน้ำทิ้งเยอะๆนานๆ อืม อืมดึงดึงตึกตึกตึกเลยนะ อืม ไม่ต้องตัดขาเลยอันนี้ อันนี้ยังพอได้อยู่ เห็นไหมนี่ เออ บานๆก็แบ่งให้มันตุมๆมั่ง <laughs> จะได้เออจะได้เก็บตุมๆเอาบานๆไว้ หน่อ ไม่ใช่บานซะยกตอเลย ฉันก็ไม่ได้สักกระดอก แต่อย่างนี้ก็ยังแบบเออพอเล็มได้บ้างไง นี่นะ เฮ้ย นี่ทุกคนเห็ดหนังไก่ โอ้ สวยมากเลย ยังไม่มีแมงกินนะทุกคน ยังสวยอยู่ นี่อีกสองดอก ลืมถ่ายทุกคน <laughs> ได้ อันนี้ เห็ด อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ เห็ดที่เก็บนะ อันนี้ก็ ตอนออกมา อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป ได้สักโลนึงนี่แหละ เก็บใส่ถุงมาทุกคน นี่ เก็บใส่ถุงมา เพิ่งจะเอามาเทเนี่ย เก็บข้างถนนมา เก็บข้างทางออก อันนี้ที่เก็บวันนี้ แล้วก็นี่เห็ดขอนสนนะจ๊ะ เอามา นี่ อยู่ในถุง เอามาตัดขา ตัดขาใหม่อีกรอบนึง ลืมถ่ายคลิป เรื่องของเรื่องน่ะ ทุกคนรู้ไหม อ่า รถพี่เขาเสีย ก็เลยไม่ได้เก็บ มันก็เลยได้เห็ดแค่นี้กัน อืม รถเขาสตาร์ทไม่ติด สรุปก็เลยต้องให้ อ่า แฟนพี่เขาน่ะ เอา เอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอารถไปลาก เอารถมอเตอร์ไซค์ออกมา อืม ก็เลยต้องได้กลับบ้านกัน อืม เขาก็เลยกลับมาก่อน พี่ฝนก็เอามอเตอร์ไซค์ตามหลังมา พี่ฝนขับมอเตอร์ไซค์กลับคันเดียว คนเดียวก็เลยได้เก็บมาอันเนี้ย ข้างถนนข้างทางทางเข้า ได้มาสักโลหนึ่งนี่แหละ อืม ใหม่ พรุ่งนี้ไม่เอารถไปหรอก พรุ่งนี้เดิน น่าจะได้เดินทุกคน <laughs> เสียดายเห็ดขอนสนมาก เยอะจริงๆ เยอะแบบ อืม เยอะสุดๆ อืม ก็เลย นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บ ถ่ายคลิปเยอะหน่อย วันนี้ก็เลยได้ถ่ายคลิปไม่ค่อยเยอะมากนะคะทุกคน เสียศูนย์เลย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่นะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขออนุญาตตัดขาเห็ดนะ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวก จะเอากลับไทยนะจ๊ะ นั่นแหละ ก็ต้องดูว่าได้ได้เยอะหรือเปล่า แล้วก็จะมี มีเห็ดขอนสน มีเห็ดดำ เห็ดดำจะออกยังไงก็ยังไม่รู้นะคะทุกคน เห็ดทักแคนเตเลนนะ เห็ดดำ เห็ดดำนะคะทุกคน ที่จะได้เอากลับบ้านปีนี้นะ เจอกันค่ะ